นำหมาให้รู้จักหน่อย หมาใครคะ
อันนี้ก็คือหมาใครไม่รู้นะคะ แต่ว่าหนูไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ
เหรอทำไมไม่กล้าเข้าใกล้
หนูกลัวมันกัดค่ะ ไม่ได้สนิทเลย
ไม่ได้สนิทใช่ไหม โอ้เขาไม่สนิทเธอน่ะ เขาไม่สนิทกับเธอ เธอ
รู้สึกแรง
เธอเขาไม่สนิทกับเธอ เขาไม่สนิทกับเธอเลย เขาเลยไม่กล้าเข้าใกล้เธอ <laughs> อ๋อเพิ่นมักเด็กน้อยผู้หญิงหั่นบ่แม่เราบอกแล้ว ชื่อหยังก่อนครับ เพิ่นเด้เอิ้นชื่อมันด้วยเหรอ
เดี๋ยวกันนะ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า มันชอบเด็กน้อยผู้หญิง
เอาอยู่บ่นี่เอาบ่ เอาบ่
ว้าวเอาบ้านี่เอาบ้านี่เอ้า
ไหน
มีลูกชิ้นเอาบ่ลาวะนี่ครับกันลูกขึ้นครับกัน
อ้ายไม่น่าพง
ลูกมีลูกชิ้นให้
ลูกชิ้นบ่เอาลูกชิ้นบ่ฮะเอาลูกชิ้นบ่
ครับเร็วครับ
โอ้ยมันก็แสนรู้นั่นนี่
เพิ่นมักเด็กหน่อยผู้หญิง
นั่น
ว้าว
เพิ่นมักเด็กน้อยผู้หญิง
อย่าเบิ่งมันบ่อันนั้นนี่ล่ะอย่าเบิ่งมันบ่เป็นหยังเด้มักเด็กหน่อยผู้หญิง
เขาชอบเด็กผู้หญิงน่ารัก
ไม่น่ารักตรงไหน
เธอน่ารักไหม
เมื่อเด็กหน่อยจับหมาแล้ว มันไม่จริงค่ะแปลว่ามันไม่ชอบ
ข้าวเจ้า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 ยังไงข้าวเจ้า
โอ้ยมันสอบมากเลยมันบ่แม่นเนี่ย
ข้าวเจ้า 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 น้องข้าวเจ้า ดูสิ มันจะเลือกใคร <laughs> มันไม่เลือกใครเลย เพราะว่า มันชอบเด็กผู้หญิงน่ารัก มันไม่เลือกใคร